โอ้โห นี่คือแผ่นดินไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์ ตามเพลงเลยสุดยอด ไผเป็นคนแต่งทุกคน แล้วไผเป็นคนฮ้อง คือแต่งได้แบบสุดยอด เนื้อหามัน โอ้โห กระซับได้ใจความ ทุกคน คนฮ้องน้ำเสียงมีน้ำหนัก มีพลัง ทุกคน ฟังเบิ่งไหม ฟังน้ำเสียงไหมทุกคน โอ้โห ขนลุกเลย บ่ธรรมดา นี่แหละเนาะ คนไทยเมืองไทย ต้องบอกได้เลยว่าสุดยอดนะ และบอกได้เลยว่า ว้าวไทยแลนด์ ทุกคน เราก็เว้าไปตามสิ่งที่เรารับรู้ สิ่งที่เราเห็น แล้วก็เผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้รู้ได้เห็นนำเนาะทุกคน สาวอนก็ต้องขออนุญาตเว้าตามความเป็นจริงเนาะ เว้าตามหัวใจของตัวเอง เว้าตามสิ่งที่ตาเราเห็นเนาะ เว้าตามสิ่งที่เราได้รับรู้ นี่คือแผ่นดินไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์
นี่คือแผ่นดินไทยผู้ผู้อยู่ผู้ผู้ตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจ มาเนิ่นนานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวอนเลื่อนไปไสก็เจอแต่เพลงเพลงนี้ทุกคน เพลงนี้มีความหมายชัดเจน ม่วนแหงทุกคน ฟังแล้วก็อยากฟังอีก ที่สำคัญทุกคนตอนนี้นะ มีหลายประเทศที่แบบเซฟเมืองไทยแล้วที่แบบว่าฮ้องเพลงนี้นะทุกคน เพื่อให้กำลังใจทหารไทยและก็คนไทยทั่วประเทศ คือสาวอนได้ฟังแล้วโอ้โห ตื้นตัน ภูมิใจแทนคนไทยทุกคน ฟังแล้วน้ำตาจะไหลเนาะ มีหลายภาษาแหงทุกคนที่เพิ่นเอาเพลงนี้ไปแปลเนาะ เป็นเพลงไทยเนาะทุกคน แล้วเพิ่นไปแปลเป็นเพลง เป็น อ่า ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น เกาหลี ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวสาวอนจะ อ่า เปิดให้ทุกคนได้ฟังเนาะ สาวอนก็รวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังเป็นบาง อ่า ภาษา แต่ว่ามีหลายภาษาแหงทุกคน อ่ะ นั่นแหละ สาวอนก็จะขออนุญาตเด้อบุคคลในคลิปนำเด้อที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้นำเด้อ อ่า สาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้รู้ว่านี่เนาะ มีหลายประเทศที่เซฟประเทศไทย แล้วก็อยากเผยแพร่ให้คนไทยทุกๆคนได้เห็นว่าก็ยังมีหลายประเทศที่แบบว่าอยู่ข้างคนไทยนะทุกคน ລວມທັງສາວອນນຳ ໄປຟັງເພງນີ້ແລ້ວຮ້ອງໄປພ້ອມໆກັນເລີຍທຸກຄົນ ໄປຟັງກັນເລີຍ ປູກູຕາที่ตรงนี้ เลือดแลกเลือดใจแลกใจ ขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทย อันนี้คนต่างชาติฮ้องเองอีกทุกคน โอ้โห
This is Thai soil, my dad's alive, my grandpa died right here. We stand tall to shield this realm for our heirs. Blood for blood, heart for heart, through all years. I swear I will defend Thailand with all my might.
ไทยแลนด์ เวอร์ชันเกาหลีทุกคน
이 땅은 내가 태어난 땅이다.
โอ้โห
너는 침범하거나 파괴하려 하지 마라. 여기저기 아무렇게나 주장하고 날뛰 는 미친놈들아, 내 조국을 짓밟으려는 생각은 하지 마라.
ขนลุกเลยทุกคน
태국은 평화를 사랑하지만 전쟁이 나면 두려워하지 않는다. 온 힘을 다해 싸워 적국의 원수를 몰아낸다. 이곳은 태국 땅이다. 아버지가 계시고 할아버지가 이곳에서 돌아가셨다. 자손들을 위해 이 땅을 끝까지 지킨다.
ญี่ปุ่นทุกคน ว้าว ທຸງຊາດໄທເນາະ โห โอ้โห มีเวอร์ชั่นเสียงผู้หญิงนำทุกคน โอ้โห สุดยอด โอ้โห ภาษาจีน พ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยังอยากยงปัตตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจขอ นานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย นี่ อันนี้เวอร์ชั่น นี่เนาะ นักเรียนกับครู ปลูกฝังให้ เด็กๆเนาะฮักชาติเนาะทุกคน นี่คือประเทศไทยทุกคนเนาะ ว้าว ไทยแลนด์ โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคนเป็นอะไร ได้ฟังแล้วรู้สึกอะไร สำหรับสาวอนขนลุกเลยทุกคน ขนลุกเลยตื้นตัน ภูมิใจแทนคนไทยทุกคน เนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของภาษาลาวนี่คือฮ้องแบบภาษาไทยเลยได้ทุกคนเนาะ นี่คือแผ่นดินไทย ภาษาลาวก็เว้าแบบนี้ พ่อกูอยู่ปู่กูตาย พ่อกูอยู่ปู่กูตายก็ภาษาลาวก็ใช้คำนี้เลย ใช้คำเดียวกันเลยถ้าเป็นเวอร์ชั่นของภาษาลาว ฮ้องแบบเดียวกันเลยกับภาษาไทย สุดยอด นี่มันบ่แม่นเรื่องระดับประเทศแล้วทุกคน มันเรื่องใหญ่ระดับโลกแล้วทุกคนเนาะตอนนี้ เนาะเท่าที่สาวรได้รับรู้ข่าวก็ถือว่ามีหลายประเทศที่เซฟประเทศไทย นะทุกคน โอ้โห นี่คือแผ่นดินไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์ ตามเพลงเลยสุดยอดไผ่เป็นคนแต่งทุกคน แล้วไผ่เป็นคนฮ้อง คือแต่งได้แบบสุดยอดเนื้อหามันโอ้โห กระซับได้ใจความ ทุกคน คนฮ้องน้ำเสียงมี น้ำหนัก มีพลัง ทุกคน ฟังเบิ่งไหม ฟังน้ำเสียงไหมทุกคน โอ้โหขนลุกเลย บ่ธรรมดา นี่แหละเนาะคนไทยเมืองไทย ต้องบอกได้เลยว่าสุดยอดนะ และบอกได้เลยว่าว้าวไทยแลนด์ทุกคน เราก็เว้าไปตามสิ่งที่เรารับรู้สิ่งที่เราเห็น แล้วก็เผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้รู้ได้เห็นนำ เนาะทุกคนสาวอนก็ต้องขออนุญาตเว้าตามความเป็นจริง เนาะเว้าตามหัวใจของตัวเอง เว้าตามสิ่งที่ตาเราเห็นเนาะ เว้าตามสิ่งที่เราได้รับรู้ นี่คือแผ่นดินไทยทุกคน ว้าวไทยแลนด์ทุกคน เนาะขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนในเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย